คือรับรถ L52 นะจ๊ะอันนี้จะเป็นชุดนะคะบล็อกเนาะให้ลูกค้าเลือกเอานะคะว่าจะเอากล่องไหนลุ้นโชคลุ้นรางวัลที่อยู่ในนี้นะคะ เลือกได้หนึ่งกล่องนะคะ กล่องไหนคะพ่อ
เขาต้องเลือกได้หนึ่งกล่อง
จ้าแมนจ้ะ
จับเลยจับ
แมนค่ะจับแล้วแกะเลยนะคะ อ่าฮะ
เดี๋ยว
โอเค
มันจะถืออย่างเนาะ
ได้อะไรคะ
อืม
เอาแกะ
มาหลายกล่องแต่บัดนี้
โอ้ยได้เสีย
พอแกะช่วยกันค่ะ
โอ้
ได้เสีย
ก็สิว่าเป็นเสือพุ่นตัวบัด
เอาแกะดูสิแกะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยกันเลย
ได้เสียได้เสียพี่นี่ยัง
เสือ
ได้กระเป๋า
กระเป๋า
ในกระเป๋านะ
อันนั้นเป็นยังไงขวดน้ำ
ค่ะ อันนี้เป็นเซ็ตเสื่อแล้วก็
อันนี้สงสัย
อะไรในขวดน้ำแก้วน้ำเนาะแล้วก็
แก้วน้ำ
กระเป๋าผ้านะคะ
โอ้ ให้ครบสุดเลยสิไป
บอกคือมูนะคะพ่ออันนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นแก้วนะคะ เป็นขวดน้ำเนาะL5228 นะคะ ดุดันแบบกระทิงค่ะเอาไปใส่รถได้สบายเลยจ้ะ
โอ้ยใส่เลยพอดีเลยนะพี่สิ้นไปห่อเขาไปแน่
ค่ะ กระเป๋ามาโชว์ไหมคะพี่
เห็นตัวเดียวล่ะเบิ่งรถขี่เป็น
โอเค นี่เลย
อ่าเป็นหมู่พอดี
แล้วก็เสื้อนะคะ
เอาเก็บเสื้อกระเป๋าใส่กระเป๋า
ขออนุญาตแกะนะคะ
โอ้ สวยมากเลย เสือยังไง